ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมารื้อภายในนะครับของผมเป็นเชฟตาหวานปีศูนย์แปดนะครับเป็นตัวแคป อ่าซึ่งมันก็จะเป็น body เดียวกับ ดีแม็กเก่า นะฮะก็วันเดี๋ยววันนี้ผมจะมารื้อนะครับรื้อเพื่อล้างภายใน ก็อันนี้คลิปนี้ก็คือทำไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่จะรื้อ รื้อเบาะออกมาซักรื้อพรมออกมาล้างอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่ารถที่ใช้มานานอย่างเงี้ยเอ่อ มันก็ตัวตัวพรมตัวข้างในอะไรเงี้ยมันก็เลอะเละเทะไปหมดนะฮะ ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับในการรื้อออกมาล้างนะครับอันนี้ทำด้วยตัวเองนะฮะ ก็เดี๋ยวลองดูครับว่าจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ครับ สำหรับตัวคอนโซลกลางเนี่ย มันจะมีน็อตสองตัวนะ ก็คืออยู่ตรงนี้ นะครับคลายน็อตสองตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงขึ้นตรงๆเลยตรงนี้มันจะมีกิ๊บอยู่สองตัวอยู่ข้างล่าง นะครับก็นะคลายน็อตแค่สองตัวดึงขึ้นตรงๆแล้วก็ลูดออกจากนี้ นะครับ ตัวด้ามแบกมือนี่มัน เราไม่ได้ถอดนะ ครับแล้วก็ ตัว คอนโซลตรงฐานเกียร์ตรงนี้นะ ก็คลายหัวเกียร์ออกนะครับแล้วก็ มันมีกิ๊บตรงนี้เหมือนกันถ้าจำไม่ผิดนะมีสองตัวตรงนี้ แล้วก็มีน็อต มีน็อตข้างหน้านะตรงนี้ข้างละตัว นี่ นะครับคลายข้างละตัวแล้วก็ เอ่องัดขึ้นนะแล้วก็ลูดขึ้นมาได้เลย ตัวเบาะก็ ถอดน็อตสี่ตัวนะข้างหน้าสองหลังสอง ก็ประแจที่ใช้ถอดเบาะนะครับก็ เป็นเบอร์สิบสี่นะ ตัวน็อตขาเบาะ ก็บริเวณขาหลังของเบาะนะมันจะมีฝาครอบด้วย ครับก็พูดง่ายๆว่าเราก็งัดขึ้นมาเลย นี่ แล้วก็ขันน็อตนะมีข้างหน้าอีกสองตัว นี่นะอันนี้ผมคลายน็อตเสร็จเรียบร้อยสี่ตัวแล้ว เนี่ย เบาะก็หลุดละ สามารถยกออกมาได้เลย โอเคพอยกเบาะออกเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ แทบจะรื้อถลกพรมได้แล้วแหละ ติดตรงไหนค่อยรื้อตรงนั้นนะครับ เนี่ยนะอันนี้ก็เป็นสภาพนะ ก่อนซัก อืม ตัวคอนโซลนี้ผมแกะออกไปแล้วนะ พอดีตอนแกะไม่ได้ถ่ายนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่ยากนะก็แค่ดึงดึงออกมาดึงจากข้างล่างขึ้นมา อืม ก็เท่านี้ก็น่าจะดึงได้แล้วนะ อาจจะติดข้างหน้า อาจจะติดกิ๊บข้างหน้าอีกนิดหน่อยฮะ ก็ไม่น่ามีอะไร ก็สภาพก็ อืม <laughs> ครับ โอเค เดี๋ยวเราถลกพรมออกมา อืม เดี๋ยวพวกนี้ผมจะถอดหมดนะฮะ เนี่ย ดำปีเลย อืม อยากจะถอดพรมเพดานด้วย แต่ไม่รู้จะถอดได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองดู ด้านหน้านี่น่าจะติด ตัวที่พักเท้านี่อีกอันหนึ่ง แล้วก็แผงข้างตรงนี้ น่าจะต้องรื้อชิ้นนี้ออก อืม รวมไปหมด ครับ อืม มันก็น่าจะดึงได้ ก็ อันนี้ผมงัดออกมาแล้วนะ สรุปหมุนไม่ออกนะคลิปตัวนี้ เนี่ย ผมหมุนไม่ออก ผมก็เลยทำการงัด ดึงออกมาเลย เพราะว่าเอาจริงๆคือมันมันคลายได้นะ แต่ว่ามันก็จะคลายลำบากหน่อย อืม ผมก็เลย <laughs> ออกแรง งัดตรงนี้เลย งัดแล้วก็ดึงขึ้นมาคลึบเลย มันก็จะรูดออกพลาสติกออกมา เนี่ยสภาพเป็นอย่างนี้ แต่ว่าถ้ายัดไปอีกทีก็น่าจะพอได้อยู่ อืม ครับ ซึ่งผมน่าจะเอาออกไม่ถูกวิธีด้วยอ่ะ ไออันนี้ถ้า ไอคลิปแบบนี้ ถ้าใครถอดเป็นก็ แนะนำผมทีนะ <laughs> อันนี้ผมถอดไม่เป็นจริงๆ อืม ผมก็เลยงัดมันขึ้นมาเลย อืม อืม โอเค มาดูสภาพข้างล่างกันนะ อืม ก็ พื้นตัวพื้นจริงๆก็ยังดูดีอยู่นะ ก็ส่วนใหญ่ฝุ่นจะอยู่ที่พรมทั้งหมดนะ ไอตัว เศษๆนี่มันเป็นเศษพลาสติกที่ติดมากับพรมนะ อันนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับรถหลายปี อันนี้เป็นสาย ตัววิทยุเขานะ ก็โอเคฮะ อันนี้เป็นการรื้อเบาะนะครับ แล้วก็รื้อพรม อืม อันนี้คือผมไม่ค่อยมีเวลาทำ ก็รวมๆอันนี้ก็คืออยู่ประมาณครึ่งวันนะฮะ อ่า รื้อคนเดียว สายไฟก็เละมากเลยนะคันนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ ครับ ในคลิปนี้ก็จะจะจบไว้ประมาณนี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวดู อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้ก็คือจะเป็นการรื้อเบาะ รื้อพรมนะครับ รื้อคอนโซลกลางนะครับ ส่วนคอนโซลกลางนี่รื้อง่ายนะครับ เจอสนิมเต็มเลย อันนี้น่าจะมาจากเวลาเราขับรถเนี่ย ก็คืออันเนี้ยเจ้าของเก่าอ่ะ เขาไม่ได้ใช้ถาดรองแบบกักน้ำเงี้ย เวลาเขาไปพักเท้าแล้วเนี่ย ผมว่าน้ำมันน่าจะไหลจากเท้าเขา อ่า ลงมาขังที่ด้านล่างนะ ซึ่งตรงนี้จริงๆมันมียางอยู่นะ เนี่ยมันมียางดำๆ เนี่ยมันจะมียางดำๆตรงเนี้ย เนี่ยปิดลงมายันชายล่างนี่แหละ แล้วก็ข้างหลังยาง เนี่ยมันจะเป็นไอ้แผ่นเก็บเสียงกันความร้อนอะไรนี่แหละนะครับ ใหญ่ๆ เนี่ยมันซับน้ำเนี่ย มันซับน้ำแล้วมันก็ไม่แห้งนะฮะ เนี่ยผมก็เลยตัดทิ้งเลย เนี่ย เนี่ยมันอยู่ช่วงมุมตรงพักเท้าพอดีนะ น้ำไหลมาตรงนี้แล้วก็ไม่แห้ง อีแผ่นนี้ซับอยู่นะ อันนี้ผมตัดทิ้งไปเลยนะ อันนี้ถ้าไม่รื้อนะ อนาคตตรงนี้ก็จะทะลุเป็นรูนะอันนี้เพื่อนๆใครที่ใช้ ดีแม็ก หรือว่ารุ่นอื่นผมว่าก็น่าจะเป็นเหมือนกันนั่นแหละนะ ก็ต้องลองเช็คๆดูหน่อยนะ โอเคครับ อันนี้เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปนะ ครับผม ขอบคุณครับ